สวัสดีครับเพื่อนๆ ผู้หลงรักรถไฟนะครับวันนี้แอดมายืนอยู่ที่บริเวณสะพานเกือกม้านะครับ ชุมชนบ้านดงยางนะครับ นี่นะครับเราจะเห็นว่าบรรยากาศตอนเช้านี้บรรยากาศดีมากๆนะครับวันนี้อากาศ ค่อนข้างเย็นเลยทีเดียวนะครับกับขบวน ด่วนพิเศษที่สี่สิบสี่นะครับกำลังจะมานะครับสำหรับขบวนด่วนพิเศษที่สี่สิบสี่นะครับ ต้นทางสุราษฎร์ธานีเมื่อคืนนี้นะครับ คืนของวันที่สิบแปดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ขบวน ด่วนพิเศษนั่งดีเซลรางนะครับ ออกจากต้นทางนะครับล่าช้า สามนาทีนะครับ ออกในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาแปดนาทีนะครับก็ล่าช้าสามนาทีจากต้นทางนะครับ เมื่อมาถึงสถานีบ้านโป่งนะครับตอนนี้ เวลา เจ็ดนาฬิกา เก้านาทีนะครับเดี๋ยวขบวน ด่วนพิเศษ ที่สี่สิบสี่นะครับต้นทาง สุราษฎร์ธานีไปทางกรุงเทพเนี่ยจะมาถึง บ้านโป่งของเช้าวันที่สิบเก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ คาดว่าจะออกจาก สถานีบ้านโป่งในเวลา เจ็ดนาฬิกาสิบนาทีตามเวลาเลยทีเดียว ก็สามารถที่จะเก็บเวลาที่เสียไป จาก ต้นทางนะครับสามนาทีนะครับก็สามารถที่จะเก็บเวลาคืนมาได้นะครับ ก็เข้าบ้านโป่งก่อนเวลานะครับเข้าบ้านโป่ง เจ็ดนาฬิกา หกนาทีนะครับของวันที่ เช้าวันที่สิบเก้านะครับตอนนี้เราเห็นขบวนเข้าโค้งมาแล้วฮะเดี๋ยวเราจะซูมให้ท่านดูนะครับ นี่นะครับเข้าโค้งบ้านโป่งมาแล้วนะครับ สำหรับขบวน ด่วนพิเศษที่สี่สิบสี่ดีเซลรางนะครับ ก็ออกจากสถานีต้นทางล่าช้าแค่สามนาทีเองนะครับก็สามารถที่จะไล่เก็บเวลาที่หายไปสามนาทีนะครับ มาถึงสถานีบ้านโป่งเช้าของวันที่สิบเก้า ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับในเวลา เจ็ดนาฬิกาหกนาทีนะครับที่สถานีบ้านโป่งนะครับแล้วก็ออก จากสถานีบ้านโป่งในเวลา เจ็ดนาฬิกา เก้านาที ก็ถือว่าตามเวลานะครับ เก็บเวลาที่เสียไปได้ดีนะครับสำหรับขบวน ด่วนพิเศษที่สี่สิบสี่นะครับ กำลังจะลอดสะพานเกือกม้านะครับ ชุมชนบ้านดงยางนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์แบบคัมมินนะครับ เอ็น ดี เอ แปดห้าห้า อาร์ หนึ่ง นะครับขนาดสามร้อยห้าสิบแรงม้านะครับ วันนี้ไม่ต้องรีบนะครับเพราะว่า ทำเวลาได้ดีนะครับ กำลังลอดสะพานยกระดับสายนครปฐมกาญจนบุรีนะครับ สะพานไกลๆด้านหน้านะครับ เป็นสะพานเกือกม้าของชุมชน หนองปลาดุกนะครับ อยู่ในย่านของชุมทางหนองปลาดุกนะครับ ขบวนนี้ไม่จอดนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุก ชาแนลครับ